สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IS Channel นะครับ วันนี้เป็นการรีวิวนะของกินเซเว่น EP ที่ 4 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ หมูยอพริกสดสไลด์นะครับ จากเซเว่นนะครับ อยากจะบอกเลยนะครับว่าคนที่ชอบกินเผ็ดนะครับ จัดจ้านเลยนะฮะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาแกะดูก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าภายในนะครับเป็นยังไงไปดูเลย นี่คือสิ่งที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือจะเป็นหน้าหมูยอนะฮะ แกะออกมาจากห่อมันจะเป็นเรียงแบบนี้นะครับ ผมจะแกะใส่นะครับ จานน่ารักน่ารักใบนี้นะครับ จะบอกก่อนว่าคนที่ชอบกินเผ็ดนะครับ ต้องลอง บอกเลยว่าต้องลอง หมูยอเนี่ย คือก่อนหน้าเนี่ยนะ เมื่อ2วันผมซื้อมาจะรีวิวแล้วล่ะ แต่ครั้นี้ว่าติดภารกิจนะครับ คือมันดึกไปหน่อยก็เลยไม่ได้มารีวิว ผมก็เลยซัดหมดเกลี้ยงเลย แต่คราวนี้ว่าพอซัดไปนะโคตรเผ็ดเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่เผ็ดแต่โคตรเผ็ดเลยครับ ให้ดูถึงจะมีพริกนิดเดียวนะครับ แต่เผ็ดมากนะครับ เดี๋ยวลองมาลองชิมกันดีกว่า แต่ผมการันตีเลยที่ผมกินคราวที่แล้วอร่อยมากนะครับ กินเลยแผ่นแรกเลย นี่กลมๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ชัดไหมเอ่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแผ่นกลมๆเหมือนบาโลน่านะครับ แต่ทำมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มาลองกินกัน ไม่ต้องมีซอสนะครับ กินแบบนี้เลยถ้ากินตอนร้อนๆเนี่ย มันจะอร่อยนะ แต่อันนี้มันพอมันไม่ร้อนแล้วอ่ะ มันจะติดเค็มนิดนึง แต่ย้ำว่าอร่อยแล้วเผ็ดเผ็ดมาก คนที่ไม่กินเผ็ดไม่แนะนำให้กินนะ เพราะว่าอันเนี้ยเห็นไหมพริกแค่2เม็ดโคตรเผ็ดเลยนะใครไม่กินเผ็ดแล้วอยากกินก็กินได้นะ แต่ต้องกินน้ำเยอะหน่อยเดี๋ยวผมจะกินก่อนนะครับ แล้วมาสรุปกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ รสชาติทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถึงจะเป็นช่องที่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คือผมก็ตั้งใจทำนะครับ ตั้งใจรีวิวให้นะครับ ว่านี่นะของกินจากเซเว่นนะมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ที่ผมรีวิวไปก็ EP นี้ EP ที่ 4 แล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูว่ามีของกินอะไรบ้างที่น่ากินนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ น่าจะ 29 บาทนะกินได้นะครับ วันนี้แผ่นนี้พริกเยอะเลย เห็นไหม เยอะมาก เฮ้ยน่าจะเผ็ดน่าดูอะแผ่นเนี้ย เอาท้ายครับ ไหนๆก็จะเผ็ดแล้วจะให้หมดเลย สามเราวะ <laughs> ผมซื้อมาราคา10 บาทนะครับ ร้านทุกอย่าง10 บาทอันนี้นะครับ น่ารักมากเลย ชาวบ้านคันนี้ก็ซื้อได้นะ ขอ ให้พวกเคี้ยวสักครู่นะครับเผ็ดมาก น้ำอ่ะต้องกินคู่กับน้ำโค้กนะครับโค้กหรือเป๊ปซี่นะสะใจมาก เอาละครับหลังจากที่กินเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมาสรุปกันนะครับว่าของกิน หมูยอนะครับตัวนี้หมูยอ พริกสดสไลด์เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับใครที่ชอบกินเผ็ดนะครับ ประมาณเนี่ยอยากให้ลองมาชิมนะครับว่ามัน อร่อยแค่ไหนนะครับส่วนคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดไม่แนะนำให้กินนะเพราะว่ามันเผ็ดมากจริงๆนะครับแต่ถ้าใครอยากลองกินก็กินสัก 2-3 แผ่นดูนะครับถ้ามันเผ็ดก็เลิกกินนะเพราะว่ามันไม่แนะนำมันจะปวดท้องมากนะครับสำหรับคนที่แบบ คือกินเผ็ดมากไม่ได้มันจะปวดท้องนะครับถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับแล้วก็ถูกด้วยนะครับใครที่อยากกินก็หาซื้อกันในเซเว่นได้นะครับมันราคาไม่แพงเลย แล้วก็อร่อยด้วยนะครับผมไม่ได้อวยให้เซเว่นนะแต่ว่ามันอร่อยจริงนะใครที่อยากกินก็ไปหาดูนะครับเอาละครับวันนี้ก็จบการรีวิวของกินในเซเว่น EP ที่ 4 นะครับคือใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครที่อยากให้ผมรีวิวของกินในเซเว่นอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมจะพยายามทำให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตาม 1,050 หรือ 60 คนแล้วอยากให้ถึง 2,000 เร็วๆจังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้บ๊ายบาย